ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พา น้องช้างนะครับหลังเลิกนะครับหลังเลิกงานก็คือจากวัดสมานนะครับ วันนี้ก็แขกน้อยนะครับปะเฮ้ แขกน้อยนะครับก็เลยพาน้องมาครับมาเดิน นะครับกินต้นกล้วยนะครับแล้วก็เดิน กินหญ้ามา นี่ผมก็พาพี่ใบทองมานะครับผมพี่ใบทองนะครับผม พี่ใบทองแล้วก็ น้องจอก น้องออมทองนะครับน้องออมทอง แล้วก็แม่หญิงนะครับแม่หญิงอยู่ข้างหลังนู่นนะครับผม วันนี้เราก็มา ถ่ายคลิปนะครับ บรรยากาศ ในการ ยามค่ำนะครับ นี่อันนี้น้องออมทองนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
พี่ควาน
เสียงเบาไปหน่อย
เนาะ สวัสดีพี่ควานนะครับผม
สวัสดีครับผม
พี่ควานเอง หน้าตาก็คล้ายกันนะครับควานกับ ช้างนะครับ วันนี้หามาได้แบบ เข้ากันดีเลยนะครับผมโอ้น้องทองจะโตเท่าพี่ใบทองแล้วเนอะ ฝั่งนู้นก็เป็นน้องแม็กนะครับผมเป็นน้องแม็กนะครับ สวัสดีครับน้องแม็กก็คือแม่หญิงนะครับมา น้องแม็กก็คือแม่หญิงนะครับผม มา
อันนั้น
นู่นนะครับก็ข้างหลังนู่นนะครับพระเอกของเรานะครับจอก้านะครับโอ้พลายงามนะครับ นู่นนะครับผม โอ้โห bye bye อยู่มาเลย bye bye เห็นแต่ฟันเลย เห็นแต่ฟันมาแต่ไกลเลยนะครับอันนี้ก็คือทีมงานนะครับทีมงานช้างบ้านกลางนะครับผมทีมงานช้างบ้านกลางนะครับ มาด้วยปกติมีด้วยกัน6เชือกเนาะ6เชือก โอ้ อะไรนี่แมงโป อ๋อ ปกติมีด้วยกัน6เชือกแต่ว่า หายไปเชือกหนึ่งก็คือแม่สมบูรณ์ ป้าสมบูรณ์ครับป้าสมบูรณ์ไปก่อนแล้วเนาะ ป้าสมบูรณ์กลับก่อนแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยมา เหลืออยู่5เชือกนะครับเหลืออยู่5เชือก เดี๋ยวพาไปชมนะครับอันนี้แม่หญิงนะครับแม่หญิง กับ พี่ควานแม็กนะครับเมื่อกี้ไปข้างหน้า พี่ควาน อันนี้คือแม่หญิงนะครับพี่ควานแม็กนะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนนะครับผม ขอไอ้ยคน <laughs> ยคนซื่อๆบ่ นี่ครับคนซื่อๆนะครับเป็นวิถีนะครับวิถี เราก็หลังจากกินผลไม้มานะครับช่วงนี้แขกน้อยเนาะ แขกน้อยเราก็พามากินหญ้านะครับกินหญ้าแล้วก็เดินกินให้เขาเดินกินธรรมชาติบ้างนะครับผมให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับเดินเล่นนะครับ พี่ใบทองอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็พี่จอกานะครับสวัสดีครับ จอกานะครับหนุ่มไอ้หนุ่มแดงนะครับผมสีแดงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็สีแดงนะครับออกแดงเลยนะครับ ออกแดงเลยออกแดง กว่าไอ้ผิดที่ช้างทั่วไปนะครับ ฝั่งนู้นก็พี่น้อยนะครับพลายงาม สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวนะครับชื่อ
น้อยครับควานน้อยครับ
ควานน้อยนะครับพี่ควานน้อย
พลายงามครับ
พลายงามนะครับผมนี่นะครับเป็นคู่หูนะครับเป็นประจำการเลยนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ ก็กินอยู่กินด้วยกันครับแต่ตัดหญ้าด้วยกันแล้วก็ ไป กินข้าวด้วยกันพักอยู่ด้วยกันนะครับผมนี่นะครับของทีมงานมีทั้งหมด6เชือกวันนี้ก็ ขาดแค่ ป้าสมบูรณ์เนาะ ถ้าว่าป้าสมบูรณ์อยู่ก็จะครบทีมเลยครับ6เชือกนะครับทีมงาน ชายบ้านกลางนะครับผม ทีมงานบ้านกลางนะครับอยู่ตรงกลางนะครับนี่แหละครับ เป็นอยู่ที่ทีมงานโดยกันก็มีพายงามแล้วก็จอกานะครับ จอกาแล้วก็แม่หญิงนะครับ แม่หญิง แล้วก็ ออมทอง แล้วก็แม่สมบูรณ์แล้วก็ใบทองนะครับผม มี แม่หญิงแล้วก็ป้าสมบูรณ์เป็นช้างเพศเมีย2เชือกนะครับ แล้วก็ช้างพลายก็มี4เชือกนะครับที่อยู่ทีมงานนะครับผม พลายงามโลมากเลยนะครับมองไกลๆนะครับ แต่ควานก็งั้นๆแหละครับผม <laughs> นี่ครับผมก็อยากให้ชมบรรยากาศนะครับก็ อยากให้มาศึกษานะครับ วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับว่าเราเลี้ยงช้างอยู่กันแบบไหนนะครับความรักความผูกพันนะครับ อย่างพลายงามกับควานน้อยนะครับ อยู่ด้วยกันคืออยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ ถึงจะเปลี่ยนมือไปก็ยังมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเล่าเรื่องของพลายงามนะครับพลายงามกับควานน้อยนะครับเล่าประวัตินะครับว่าเป็นมายังไงประวัตินี่น่าสนใจมากเลยครับประวัติก็คือ เป็นประวัติที่เป็นความผูกพันเป็นความรักระหว่างพลายงามกับ ควานน้อยนะครับ ความรักความผูกพันนะครับ วันนี้เราก็เอาบรรยากาศก่อนนะครับบรรยากาศ จอกาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับจอกาแดงนะครับจอกาจะเป็นสีแดงนะครับจะเป็นผิวสีแดงนะครับ สีแดงหม้อดินนะครับเราจะแปลกจากช้างทั่วไปนะครับ จะแปลกจากช้างทั่วไป ดอกบุญกลึบได้เนี่ย คันกลึบเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยเส้น <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็พี่น้องนะครับ พี่ใบทอง น้องออมทองนะครับ เดี๋ยว ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับ ก็จะมี ดาวทองนะครับ ดาวทอง มาด้วยนะครับ มีดาวทองมาด้วยนะครับ มาอยู่เป็นครอบครัวนะครับ ก็อยากให้มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ จะได้อยู่ในความดูแล เราได้เห็น ดูแลกันทุกวันนะครับ มาพี่ใบทองอ้าวย่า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 มาขี่ขี่ ปะปะ มา ยังไม่สุกยังไม่สุกเว้นไว้หน่อยนะครับ ผมเว้นไว้เว้นต้นไหนที่มีลูกนะครับ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวเราจะมาตัด ให้งอมก่อนนะครับมา ให้แก่ก่อนนะครับ เราค่อย มาตัดนะครับ ผม มาเลย มาเลยครับ ผม หนุ่มๆสาวๆหล่อๆครับ ผม อ้วนนะครับอ้วนเดินนำหน้าเลยนะครับอ้วนเดินนำหน้านะครับ มา อ้วนเดินนำหน้าเลยนะครับ มา ดูหมูอ้วนของเรานะครับ จำมั่มกว่าเพื่อนเลยนะครับ ผมจำมั่มกว่าเลยนะครับ ผมหมูอ้วนของเรา จำมั่มมากเลยนะครับ กับควานก็
โลเหมือนควานครับ
ควานก็พร้อมหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ อันนี้ช้างเราไม่บำรุงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะบำรุงควานนะครับ เพราะว่า <laughs> ควานเอาควานมาบำรุงนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่นะครับ จะให้ควานอ้วนๆอุดมสมบูรณ์ให้แข็งแรง จะได้มีกำลังไปตัดหญ้า หาอาหารให้น้องช้างเนาะ
ครับผมควานขาดแคลนมา2 ปีแล้วครับตั้งแต่
ควานขาดแคลนมา2 ปี
ครับผมตั้งแต่โควิดครับผม
ตั้งแต่โควิดไปทำงานตัดอ้อย
ตัดอ้อยก่อสร้างครับผม
ตัดอ้อยด้วยทำงานก่อสร้างด้วย
ครับผม
อ๋อแต่ก็ ทิ้งช้างไม่ได้ก็คิดถึงช้างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
อ๋อคิดถึงช้างเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับโอ้โหมุม
อาชีพควานช้างทิ้งไม่ได้ครับผม
อาชีพทางควานช้างทิ้งไม่ได้นะครับ
ครับผม
พี่ใบทองมาพี่ใบทองมา โอ้โหนู่นครับเรียงหน้ากระดานมาเลยนะครับเดี๋ยวจะตกคลองนะครับ โอเคนะครับ โอ้ช้างเด็ดมะขามกินด้วยนะพายงามโอ้โห เอาเรื่องครับผม โอ้โห ควาน โอ้โหควานเลี้ยงง่ายช้างเลี้ยงง่ายจริงๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาน้องช้างไปผูกนะครับแล้วก็กินไปเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ถูกใจเลยนะครับ นานๆได้ปล่อยให้เขาได้เดินด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ใบทองตกงานมานานแล้วนะครับผม ผมเพิ่งมาดูแลเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกเดินนะครับ ตั้งแต่โควิดนะครับ ตั้งแต่โควิด ตอนนี้ผมก็พาเดินทุกวันนะครับ พาเดินออกกำลังกายนะครับ ผม พาพี่ใบทองออกกำลังกายด้วยนะครับ โอเคนะครับผม เราก็ เดินกลับเลยนะครับผม มาพี่ใบทองมา มา มา มามาโอ้แม่หญิง นานๆได้กินเนาะ แม่หญิงกินชอบเลยนะ แม่หญิงกินเลยครับ <laughs> แม่หญิงมีช่องไหมนี่มีช่อง YouTube ไหม ไม่มีโอ้โหอยู่ที่นี่ไม่มีนะครับ ทีมงาน เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดช่องให้นะครับ ให้เป็น คนละช่องเลย เนาะคนละช่องเลย ให้มีช่อง YouTube นะครับ เราจะได้ให้ มีแม่แม่ FC นะครับ มาหามาเยี่ยมมา อุปถัมภ์น้องนะครับผม โอเคนะครับ ก็อยากให้มีแม่ FC เยอะๆนะครับ เหมือนเขาบ้างนะครับ อยากมีแม่ FC เหมือนเขาบ้างนะครับ ผม เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็อยู่เป็นแบบวิถีนะครับ ผม โอเคนะครับ มามามา นกกระรอกนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับผม ดูนะครับ บรรยากาศของเรานะครับผม จอกากับพายงามปิดหลังนะครับ ปิดท้ายนะครับผม ปิดท้ายมา นี่อ้วนของเรามาอยู่นี่ก่อนเลยนะครับอ้วนของเราอยู่นิ่งไม่ได้นะครับอ้วน ต้องเดินก่อนต้องเป็น ท่านแม่ทัพเลยนะครับอ้วนต้องเดินก่อนนะครับอ้วนของเรา อยู่หลังไม่ได้ครับ เดินก่อน โอเค ตรงนี้ก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ผมที่พักของเรายามเย็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ พามาชม ความหล่อของพี่ใบทองนะครับ เวลาเดินนะครับ เท่มากเลยนะครับ เดินหล่อมากเลยนะครับ โอเค โดน เดินหล่อๆหน่อยเด้อเดินหล่อๆหน่อย ยกหัวด้วยยกหัวด้วย ยกหัวด้วยอย่าขี้เสือนด้วยนะครับ ผมช้างเชือกนี้ครับเยอะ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 ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามให้กำลังใจชมคลิป ต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม